สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดา แชลแนลนะคะ วันนี้สาวดาก็จะมาอัปเดตให้ FC ได้ชมนะคะว่า ตอนนี้บ้านทำไปถึงไหนแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เทคานแล้วก็พร้อมที่จะแกะแบบตรงนี้ คือแบบไม่พอนะคะลุงเสือต้องไปซื้อไม้อัดมาทำเป็นแบบนะ แล้วก็ไม้อัดเก่าที่อยู่ที่บ้านเนาะนะคะ มาเรื่อยๆตัดทำเป็นแบบนะคะ มันต้องใช้ ไม้อัดหนาขนาดนี้เลยนะคะ เพื่อบังคับปูนไม่ให้มัน มันจะได้ออกมาสวยงามนะคะ มันจะไม่โก่งไม่อะไรนะคะ ไม้อัดอ่อนก็ทำไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเอาเป็นไม้แบบที่ถูกที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วช่างเขาต้องมีไม้แบบเนาะ แต่ว่าช่างนี้เขา ขอ รับแค่ค่าแรงนะคะ จะ ค่าอุปกรณ์อะไรก็มีบ้าง แต่ว่าไม่ได้มีทั้งหมดนะคะ ก็ที่เหลือก็ คนที่จะทำบ้างก็ต้อง ซื้อเองหาเองนะคะ ตอนนี้ก็ฝั่งนี้แห้งพร้อมที่จะแกะแล้วนะคะ วันนี้ช่างจะแกะฝั่งนี้เอาไปใส่ฝั่งที่ยังไม่ได้เทนะคะ ก็ยังเหลืออีกนิดหน่อยที่ยังไม่ได้เทนะคะ อันนี้ก็ ที่เทเมื่อวานนะคะ ก็ เสือบอกว่าแบบมันหมดนะคะ ก็ไปซื้อมาใหม่แล้วก็ไม่พอเนาะนะคะ ซื้อมาเพิ่มอีก3แผ่นมั้งคะไม่พอ อันนี้แกะแล้วนะคะ มาถ่ายให้ชมว่าเวลาเราแกะเททับหลังแล้วมันดูสวยงามไหมคะ เพราะว่า เราใช้ไม้แบบที่แข็งแรงนะคะ ตอนนี้ถอดหมดแล้ว อันนี้ด้านข้างที่จะไปด้านหน้าเนาะ อันนี้ด้านบ่อปลาเนาะ นะ ก็แกะออกมาแล้วก็จะเป็นดังนี้นะคะ ตรงนี้เขาก็เอาไว้แบบ ทำอะไรเนาะ นะป้าดาไม่รู้ว่าเขาเหลือไว้นะคะสองด้านเลยเหลือไว้เท่ากัน อันนี้แกะแบบออกมาหมดแล้วนะคะ อันนี้ช่างแกะออกมาแล้วก็ ทำให้ดูเหมือน ที่เราเทเนี่ย มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะโอ้นี่กำลังแกะเลยนะคะ เขาก็แกะออกมาแบบว่าไม่ให้เสียหายเลยนะคะ ไม้แผ่น เราต้องไปใช้อีกตรงที่มันขาดเห็นไหมคะ ฝั่งซ้ายมือที่เรายังไม่ได้ทำนะ ก็จะต้องไปตีแบบใหม่นะคะ ตรงไหนที่ แห้งแล้วก็แกะแบบออกมานะคะ เพื่อเอาไปตอกส่วนที่เหลือเนาะก็เสียเวลาน้อยๆเนาะไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะคะ ช่างก็เขาก็ทำสองคนผัวเมียเนาะวันนี้เขาก็เลยไม่ต้อง แบบไม่ได้รีบร้อนขนาดนั้นนะคะ อันนี้คือแกะแบบออกมาแล้วนะคะก็จะเห็นสภาพนี้นะคะ ตรงนี้คือบันไดด้านเข้าบ้านนะคะ อันนี้เป็นประตูบันไดด้านข้างตู้คอนเทนเนอร์ด้านทางห้องน้ำเนาะนะคะ แล้วก็ประตูที่ตรงนี้ที่จะเป็นห้องครัวนะคะ แล้วก็ฝั่งโน้นก็คือประตูที่เว้นไว้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นครัวนะคะ ก็จะแกะแบบตรงนี้ออกแล้วก็เอามา ประกอบ ส่วนที่ยังไม่ได้เทอันนี้แห้งหมดแล้วนะคะ นี่รอช่างแกะแค่ด้านหน้ากับด้านข้างนะ ด้านหลังยังไม่เสร็จนะคะ อันนี้คือบันไดขึ้น ตู้คอนเทนเนอร์นะคะ แล้วก็ลงมาตรงนี้อีก อันนี้ประตูหลังบ้านที่จะเปิดออกมานะคะ ตรงบันไดก็เลยเทช่วงยาวหน่อยนะคะ แล้วก็ทำบันไดอีกชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะลงมาห้องน้ำคือด้านหลังนะคะ อันนี้ก็ เสือก็มา ถ่าย อัปเดตให้ดูนะคะ วันนี้ก็น่าจะเทเพิ่มแล้วก็ไม่รู้ว่าจะจับเสียมเลยไหมนะคะ เขาน่าจะเทตรง เป็นแนวเสาด้วยนะคะ เขาถึงเว้นตรงนี้ไว้นะคะ เขาน่าจะตีกรอบเป็นเสาแล้วก็เทเป็นเหมือนโครงเสานะคะ ตรงนี้เนาะนะคะ ป้าดาก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงเนาะนะคะ ช่างนี่เหมือนเขาจะเก่งเนาะนะคะเขาทำแบบ ละเอียดมากนะคะป้าดายอมรับเลยว่าเขาทำ แม้แต่เทปูนก็เป็นแนวเดียวกันกับ ที่กับก้อน อิฐมวลเบาเลยเนาะค่ะเป็นเท่ากันเลยเนาะความกว้างนะคะ ความกว้างของการเท อันนี้ต้องยอมรับนะคะว่าเขาโอเคนะ อันนี้เป็นภาพถ่ายนะคะ ที่ลุงเสือถ่ายมาเพิ่มให้เราดูจะได้ชมนานๆ แบบเมื่อกี้มันอาจจะเร็วนะคะ เป็นวิดีโอแต่มันอาจจะดูไม่ทันตรงนี้ก็จะมาให้ดู อันนี้คือบันไดด้าน หลังบ้านนะคะ ก็ตรงนี้เราก็จะติดอันนี้แหละนะคะ ก็ติด น่าจะติด ปูกระเบื้องเสร็จเราก็จะติดอะไรนะ ราวจับนะคะ ก็น่าจะใช้แบบสเตนเลสน่าจะดีเนาะนะคะ เพราะว่าแถบนี้ปลวกมันเยอะ ไม้จะไม่ค่อยดีเลยนะคะ ไม้จะไม่มีผลดีแม้แต่ปูนมันยังก็กินเนาะ นะคะ ขนาดบ้านที่นี่เป็นบ้านปูนยังไม่เหลือเลยนะคะ มันยังขึ้นเนาะ แค่มีอะไรนะเขาเรียกอะไรอะ ขอบเนาะขอบล่างอะไรอะขอบพื้นล่างอะไรอะขอบผนังล่างอะ ปลวกมันยังไต่เลยเนาะไต่ไปตามขอบนะคะสงสัยขอบ เขาเรียกขอบอะไรอะ ขอบกระเบื้องอะต้องใส่ต้องแกะออกหมดนะคะเพราะเขาบอกว่าเป็นที่ให้ปลวกไต่นะคะ อันนี้เราก็มาชมเป็นภาพนะคะ อันนี้คือด้านหน้าตู้คอนเทนเนอร์นะคะ วันนี้ลุงเสือไม่ถ่ายบันไดที่ทางขึ้นตู้คอนเทนเนอร์ฝั่งนี้ให้ดูเนาะด้านในบ้านนะคะ อันนี้คือด้านหลังที่เราก่อเป็นผนังเป็นม้านั่งนะคะ ก็ซื้อไม้ พื้นเชอร่ามาปูนะคะ มันไม่เชิงอะเนาะเราไว้สำหรับวางของหรือตั้งของได้นะคะ ตรงที่เป็น อะไรเสาของตู้คอนเทนเนอร์นะคะ อันนี้ก็ตรงบันไดลงด้านหลังเนาะ ด้านห้องน้ำนะเปิดออกไปเพื่อ ด้านห้องน้ำอันนี้ก็เป็นภาพถ่ายนะคะ ที่ลุงเสือเก็บมาให้ชมกันนะคะ ก็ตอนนี้ก็ ใกล้จะ ก่อใหม่แล้วก็จะต้องเทแบบ ขอบหน้าต่างนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะเทแบบไหนทำแบบไหนเนาะป้าดาก็ไม่รู้นะเดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะคะเขาน่าจะก่อขึ้นได้ระดับของขอบหน้าต่างแล้วก็ ก่อแบบ สำหรับเทปูนเป็นขอบจับหน้าต่างนะคะ เพราะหน้าต่างขอบจับหน้าต่างมันจะต้อง ติดสกรูได้นะคะ ถ้าเราใช้ อิฐมวลเบาอย่างเดียวไม่น่าได้นะคะเพราะว่าเขาเป็นกรอบอลูมิเนียมนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพที่มาอัปเดตให้ชมกันนะคะอันนี้คือด้านหน้าบ้านเนาะ นะคะ มุมนี้เป็นมุมด้านหลังแล้วก็มีตู้คอนเทนเนอร์นะคะ นี่เขาก็ก่อ ตรงนี้ยังไม่ได้ฉาบเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรเนาะนะคะ อันนี้ก็ด้านหลังบ้านนะคะอาจเป็นบันไดที่จะลงไปห้องน้ำนะคะ อันนี้คือ ทางบันไดลงไปด้านหลังที่เป็นห้องน้ำที่จะสร้างใหม่ก็คือด้านหลังตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลยนะ อันนี้บันไดที่จะขึ้นไปตู้คอนเทนเนอร์ที่ลงมาห้องน้ำนะคะเราก็ย่นเวลาในการเดินเนาะ เพราะว่าป้าดาไม่ได้ทำห้องน้ำในบ้านนะคะ